ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมา หาพระธุดงค์นะครับแต่พระธุดงค์ไม่ได้อยู่ที่กุฏนะครับอยู่ที่ป่าช้านะครับผมเพราะว่างวดที่แล้ว857นี่ก็ถือว่ามาเต็มๆเหมือนกันนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้อยู่บริเวณป่าช้านะครับพระธุดงค์มาทวงแชมป์คืนนะครับผมปรากฏว่าก็ได้ทวงแชมป์คืนนะครับ แต่มาวันนี้พิเศษคือพระธุดงค์จะต่องวดให้นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังนะครับว่าต่องวดจะมีแนวทางเป็นแบบไหนนะครับเนาะมารับชมรับฟังกันครับ
ขอบคุณในน้ำใจของ YouTube เนาะ ที่ยังติดตามอาจารย์ ที่ยังไม่เคยลืม อาจารย์ แล้วก็ทั้งพ่อไว้ พ่อสวัย แล้วก็พัด ก็จะมีคือเก่า อาจารย์ก็ขอฝาก โอปอหรือว่าเบิกทรัพย์นาคี ซอยประสานอาจารย์น้ำเนี่ยเพราะว่าโอปอก็เบิกทรัพย์นาคีเป็นหน่วยตัวตั้งตัวตี แล้วก็หลายๆท่านช่อง YouTube อาจารย์ก็ว่าเคยเริ่มตั้งแต่วันแรกยันเรามาถึงวันนี้ การปฏิบัติการยังของอาจารย์ก็คือเก่าสไตล์เก่า เว่าง่ายๆอาจารย์ตีลวงโคกก็ว่าได้ท่านบ่ลวงโคกก็ได้อยู่ป่า มื้อนี้แนวทางก็คือว่าอาจารย์ก็สิขอนำ ไอ้ข้างๆนอนเองเลงอยู่หันร่องเมือง
อืม
เนาะ
ครับ
ก็ให้เฮาใช้พิจารณญาณในการรับชม อาจารย์ก็เพิ่งได้เขามา เป็นราตรีนี้ราตรีแรก
อืม
เพราะว่าอาจารย์ต้องเข้าออกกุฏิมั่งป่ามั่งนอนกุฏิ3 ราตรีนอนป่า3 ราตรี
อืม
อืม
นั่นแหละ อาจารย์ก็ มื้อนี้มีอย่างละไล่วัน เพราะว่าอาจารย์ทุกท่านได้นิมิตความฝัน
ครับ
นิมิตยังไม่มีเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้
อืม
เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ก็สิไปกล่าว จุดธูปบอกเขาให้เด้อ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นตัวใดเราค่อยตามดู เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าแม่นบ้านเฮากับอีสานกับบ้านเฮาก็เอิ้นเบ้าคักๆแหล้วครับพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวจะฝากด้วย
มือบ่งแปม
บาดาลแม่นางธรณี ถ้าได้ยินเสียงครูบาอาจารย์คือว่าจากเฮ็ดจากสร้าง ก็ให้บอกให้ถือเด้อให้เข้า เพราะว่าให้นิมิตฝันกับหัวตะเขามาขึ้นแรก ยามมื้อแลงก็ให้เกิดนิมิตฝันพร้อม มื้อนี้สิเอาไอ้ไข่ซะก่อน สาธุ ปาริตวานะเมตตาสเมตตาปทันตาวิกิตจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคะอเนเคหวัตุหิเขเตภุมาจยันตุเทวาสระทรวิสเมยัคขะทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธวเมสุนันตุธรรมสวนการโรยัมทันตาธรรมเมธรรมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดด้วยอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอะอุ เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตานะมะพะทะนะมะอะอุ สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุจิตวิญญาณทั้งหลายดวงที่นี่ จิตที่นี้ แห่งนั่งพระสาแห่งนั่งสัพนี้ พระย่อมพระอินทร์พระย่อมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ กบเอ้ยอาจารย์มาขอลาบก็ให้เข้าเริ่มมือแรง ให้ถือตัวได้ก็ถือ ยังมือแรงก็มาเขาฝันอาจารย์น้ำแน่ บอกเด้อบอกคนให้ถือ
ครับผมอันนี้ก็ช่วงรอธูปเสี่ยงทายนะครับผม เดี๋ยวเราเดินออกมาก่อนนะครับ เพราะบรรยากาศมันวังเวงนะครับผม <laughs> เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะครับธูปเสี่ยงทายก็จะปรากฏ นะครับผมอันนี้เป็นการต่องวดของพระธุดงค์นะครับ มาหนึ่งตัวแล้วครับ9เนาะ
เก้าหรือเจ็ด
9ครับ
แต่ว่าหาตัวนี้แต่ว่าตัวท้ายบ่มี
อ้าว6 7เลยพ่อ
อืม
6 7ติ
เห็นชัดมากเลยครับ
โอ้ยตัวแดงครึ่งอยู่ครับ FC ครับ
อาจารย์เพิ่นให้มาดูตัวนี้นะครับเนาะ
บาดนี้บ่อยู่หม้องเก่าเด้อครับ
เลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
เลขทูบ3ตัว อันนี้2 6 7
อืม
ครับ อันนี้ก็คือเศียรของพระพุทธรูปนะครับ ที่อาจารย์ให้ ไปดูนะครับ แต่แปลกตรงที่ว่าอาจารย์ยกมาให้ดูเลยนะครับว่า มานิมิต ว่าอยู่บนเศียรพระพุทธรูปนะครับ ว่าจะตรงกับเลขธูปที่เราจุดที่เบ้าไหม จะเป็นตัวเดียวกันไหม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
เจ็ด แต่ว่าเศียรพระได้เก้าได้76ได้ 67
67 เศียรพระ67ครับ เลขธูปได้977
ตัวนี้แหละตัวที่ให้แอปเสียเงินเมื่อวานนี่
ปากอย่างนั้นก็จะปาก
ลอตเตอรี่เป็น ครับสรุปแล้วก็เป็น977นะพี่น้องเนาะเลขธูปเนาะครับเนาะแน่นอน 100% แล้วครับพี่น้อง
ครับผมอันนี้ก็สรุปก็คือ ตัวเลขจาก เลขธูปนะครับผม 977 นะครับ ส่วนเลขที่เศียรของ พระพุทธรูป 67 นะครับผมมา 7 เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็เป็นต่องวดของพระธุดงค์นะครับ หรือว่าพระตีเรานะครับผม เพราะว่างวดที่แล้ว 857 ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ มาทวงแชมป์คืนอยู่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ปู่ท่านเมตตาต่องวดให้ทางแอดมินแล้วก็ FC ได้รับชมได้รับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม นี่ครับ เราก็อยู่ป่าช้ากันนะครับผม เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตออกจากสถานที่ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ